ค่ะพบกับช่อง Nonny dot com อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราเปลี่ยนมุม อีกแล้วมาถ่ายที่ออฟฟิศพ่อเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุนะคะสองกล่อง เอ้ยสอง หนึ่งซองแล้วก็อีกหนึ่งกล่องนะคะ ก็นี่เลยเดี๋ยวเรามาแกะเป็นซองกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ส่งมาจาก นี่นะคะ อ่านไม่ออกกลัวอ่านชื่อผิด นี่นะคะ ก็ส่งมาแบบลงทะเบียนนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปตัดก่อนเนาะ ค่ะ ก็นี่เป็นอุปกรณ์ ในการตัดที่พ่อเราซื้อมานะคะ ซื้อมาตั้งนานแล้วแหละ มันไว้ทำแบบนี้ ชึบ แล้วก็หั่น ว่ามันยากจัง นี่นี่เขาทำกันแบบนี้ ชึบเข้ามา แล้วก็หั่นเลยค่ะ เฮ้ย มันเหนียว เขาใส่บับเบิ้ลแรปมา ช่างมันเถอะเรามาฉีกกันเลยดีกว่า ให้เดี๋ยวมาดูของกันเลยค่ะ ชึบ นี่เลยของที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็น cinnamoroll นะคะ แต่ว่าจริงๆเราสั่งไปเป็นแบบหน้าธรรมดานะคะ คือหน้าแบบนี้นะคะ มันไม่เชิงหรอก ก็คือเราสั่งไปเป็นตัว cinnamoroll ใช่ไหม แต่ว่ามันหมดนะคะ เขาเลยส่งตัวนี้มาให้นะคะ ก็ น่ารักดีอะไรเงี้ย แต่คืออยากได้แบบนี้ มากกว่า นี่นะคะจะเป็นแท็กนะคะ cinnamoroll นะคะ ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ ก็เป็นสติกเกอร์ Sanrio นะคะ ball chain เป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่นะคะจะเป็นตัวเหมือนตัว baby เนาะ คือเราก็ไม่ได้เป็นติ่งอะไร แล้วก็ไม่รู้ชื่อนะคะ แล้วก็มีเป็นลายเส้นนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ของ Sanrio นะ เดี๋ยวมาบีบด้าน รุ่นใหม่เขาทำออกมาได้ slow แล้วนะคะ Sanrio นี่ นุ่ม slow มาก น่ารัก ชอบ ค่ะ ก็นี่นะคะ กล่องต่อไปคือแบบ กล่องยังใหญ่อะนี่ อุ๊ย อันนี้คือเราแกะไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะดูอะไรข้างในนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือส่งมาจากบริษัทนะคะ คือมี ก็เป็นคนที่ติดตามดูเราอยู่นะคะ แล้วก็อยากส่งของมาให้รีวิวนะคะ แต่ก็เชิง เอฟ ซี นิดๆอะไรอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าคือเขาโตแล้วนะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เขาฝากบริษัทส่งนะคะ ก็เลยจะเป็นโลโก้แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยค่ะ กล่องไซส์ สอง บี คือแบบกล่องใหญ่มากอะ ชึบ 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 นี่เลยคือ เป็นถุงมิกกี้เมาส์นะคะ คือแบบใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยนะคะ อันนี้คือเรายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โห ของเยอะมาก ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นเหมือนที่คาดผมนะคะ เป็นดอกกุหลาบ น่ารัก อุ๊ย โอ้ยติดผม โอ้ยติดเปีย โอ้ยติดเปีย นี่ โอ้โห ใส่แล้วมันแปลกๆ ต้อง เราต้องแกะเปียออกก่อน เดี๋ยว ขอบคุณนะ มากๆเลยนะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นปากกานะคะ เป็นปากกาลูกลื่นสีดำ สองแท่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นของขวัญ อุ๊ยอุ๊ย มีเป็นของขวัญปีใหม่ ใช่ไหม นี่ เขาเขียนว่าของขวัญปีใหม่นะคะ ก็ใส่มาในถุงแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่อะไรอย่างนี้ โอ้โห แม็กมาเยอะมาก ชึบชึบ นี่ได้แล้ว โห ขนมทั้งนั้นเลย ชึบ โอ้ my gosh ช็อกโกแลตเยอะมาก อุ้ยมีแต่ช็อกโกแลตอ่ะ อุ้ย คือเราเป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลตมาก เดี๋ยวไปดูทีละอย่างกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นคิทแคทชาเขียวนะคะ อันนี้ คือ เป็นแบบชาเขียวนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นคิทแคทเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นแบบลูกอมนะคะ เป็นแบบเนี้ย เป็นช็อกโกแลตนะ นี่เลย เฮ้ย คือมันดีอะ ดูหรูหรามาก แล้วก็อย่างต่อไปจะเป็น เอ่อ Hershey นะคะ Hershey ช็อกโกแลตนะ อันนี้เราไม่เคยเห็นเลยอะ มันคือรสอะไรอะ เป็นช็อกโกแลตนมผสมข้าวพอง คือ คือยี่ห้อเนี้ยชอบกินนะคะ แต่ว่าไม่เคยเห็นรสนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็น Hershey นะคะ เป็นช็อกโกแลตผสมนมถั่วลิสงนะคะ ก็อย่างสุดท้ายเป็นนี่ อันนี้เป็นอะไร นมหวานรสช็อกโกแลต นี่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันอาจจะแบบละลายอะไรอย่างนี้นะคะ อุ้ยชอบอะ อยากกิน นี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อย่างต่อไปนะคะ เป็นถุงนี้นะ คือแบบเห็นหน้าซองก็อึ้งอะ นี่นะคะ อันนี้พี่เขาส่งมาให้เรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อย่างแรกก็จะเป็นเหมือน อ๋อ เป็นแพ็กเกจสกุชชี่นะคะ เยอะมากอะ แล้วก็มีอันนี้ นี่เหมือนเป็นที่พันแพ็กเกจด้วย คือแบบเยอะมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาไว้ใส่สกุชชี่เนาะ ก็อย่างต่อไป กุชชี่ เป็นมาการองของ Cafe de N นะคะ อันนี้มันไม่ slow อ่ะ น่าจะเป็นรุ่นเก่านะ เพราะว่ามันไม่ slow นะคะ ส่วนใหญ่รุ่นใหม่มันจะ slow ใช่ไหม น่าจะ น่าจะใช่นะคะ ถ้าไม่ผิดนะคะ นี่นะ เป็น เหมือน ราสเบอร์รี่นะคะ slow นิดๆนะ ก็มีไส้ช็อกโกแลตข้างในนะคะ แท็ก Cafe de N นะคะ รุ่นนี้ไม่มีลายเส้นนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือแบบของแท้มาตรึมอ่ะ แล้วก็เนี่ย อย่างต่อไปก็จะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ เป็นของปี สองพันสิบห้า เนาะ ก็ตอนนี้สองปี สองพันสิบห้า ก็แลแล้ว มีแพ็กเกจติดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะก็นี่นะ ทำการซ่อมแซมแพ็กเกจ โดยการแปะสกอตเทป นี่นะคะ นี่เลยเป็นโดนัท Hello Kitty สีส้มนะคะ ก็มีเป็นเหมือน sprinkle ข้างบนนะคะ ไม่ใช่ sprinkle ดิ มันเป็นเหมือน sugar นะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีเป็น tag ค่ะ อันนี้คือ ball chain มันมันเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะทำการใส่แล้ว เป็น tag นะคะ ก็มีเป็นลายเส้นนะคะ มีบาร์โค้ด น่ารัก ชอบอะ ชิ้นสุดท้ายแล้วก็จะเป็น คือแบบ เป็นโมจิซิลนะคะ ใช่เหรอโมจิซิล ใช่สิ มันชื่อโมจิซิลปะของพูนิมารุนะคะ นี่พี่เขาบอกว่ามันไม่มีแพ็กเกจนะ ของมาหลายชั้นมาก เนี่ย เป็นรสเมลอนนะคะ อุ๊ยกลิ่นหอมมากอะ คือเราอยากดมกลิ่นเมลอนมานานแล้ว แพ็กเกจสามชั้น กลิ่นหอมมาก มันเป็นตอนแรกอะดมมันเหมือนกลิ่นน้ำหอมเลยนะคะ แต่ว่าพอดมไปเรื่อยๆมันคือกลิ่นเมลอนนะคะ โมจิซิล มันคือแมวน้ำนะคะ อันนี้เป็นตัวจัมโบ้นะคะ เรามีตัวมินินะคะ เป็นแมวน้ำพูนิมารุเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ ก็นี่เป็นหน้าตาของมันเป็นตอนนอนหลับนะคะ อันนี้เป็นรส เมลอนนะคะ slow มากอะ คือตอนนี้กลิ่นเมลอนฟุ้งมาก ชอบกลิ่นมาก มีหางด้วย ชอบอะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่กีฟ พี่เขาชื่อพี่กีฟนะคะ อาจจะใช่นะ พี่เขาสั่งของเราบ่อย คือแบบ ให้ของเยอะมากแล้วแบบของขวัญปีใหม่อ่ะ เฮ้ย ชอบ เดี๋ยวไปกินก่อน เนี่ยคือแบบอ้ายหล่น นี่สกุชชี่อะชอบอะชอบตัวมันคิตตี้ มากระรองก็น่ารัก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า ชิมอะไรดี นี่คิทแคทอันนี้อยากกินมานาน อยากชิมมานาน โอเคค่ะ เดี๋ยวใช้อันนี้ตัดเลยนะ กล่องมันแปะสกอตเทปไว้นะคะ อ้าวฉีกไม่ขาด โอเค นี่เลยเดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ เป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะโหมันดูเลอค่ามากอะ คิทแคท กินแบบซาดิส ว้าว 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 นี่นะคะ ช็อกโกแลตก็ละลายหน่อยนึงนะ เพราะอากาศมันร้อน เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อยมาก ชิมไปแล้วอร่อยมาก กินไปด้วยบีบซูชิไปด้วย ฟิน ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ให้ของมาเยอะมากอะ ตัวนั้นคิตตี้อะ คือตะกุชี่มีแต่ของแท้อะ ชอบมาก ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ นี่เป็นของที่เราสั่งมานะคะ บ๊ายบาย ชอบตัวเนี้ย โมจิซิล